คลิปนี้ครับมาจัด tier list กันบ้างดีกว่านะครับ เป็น TOTY 25 นะครับ week 1 week 2นะว่าตัวไหน คุ้มน่าแลกบ้างนะครับ ก็เรียงลงมาจาก S นะครับ เป็นตัวที่คุ้มคุ้มโคตรนะครับตำแหน่งนี้ถ้าขาดก็ แลกแบบไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ A ก็คือคุ้มรองลงมานะครับน่าแลกเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะ น้อยกว่า S นิดนึง พิจารณาตัวที่ S ก่อนนะครับ B ก็ โอเคครับใช้ได้ครับ ส่วน C เนี่ยผมให้เป็นเฉพาะแล้วกัน ถ้าเกิดว่าชอบหรือว่า อยากลองนะครับ แล้วก็ D เนี่ย เอาไว้ตรงนั้นเลยครับ ถ้าแต้มไม่เหลือจริงๆก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ หรือถ้าใครชอบตัวไหนก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ผมจัดจากจำนวนแต้มที่ใช้แลกนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าของมัน นะครับ เป็นความคิดเห็นของผมคนเดียวนะ มาเริ่มกันที่ตัว week แรกกันก่อนนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ อองลี ไป S นะครับ ปีกซ้ายตัวจี๊ดนะครับ ใครต้องการปีกซ้ายก็จัดไปนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องคิดเยอะ ต่อไปนะครับฟันบาเซนนี่ก็ S ครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ หลายๆคนรอนะครับ ตัว105ว่าเก่งแล้วนะครับ109จะขนาดไหนนะครับ สองเท้ามีความเร็วนะครับ แข็งแกร่งครบเครื่องนะครับ ต่อไป โอเวลันนะครับ ตัวนี้ผมก็กำลังลองใช้อยู่นะ จะทำรีวิวมาอยู่ จากที่ลองใช้คร่าวๆเนี่ย เฉยๆนะ มีดีที่ความเร็วครับ ครับ <laughs> ใช้ลองใช้ก็มีแค่นี้แหละ เร็วคล่องนะครับ แต่จบสกอร์ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ยังจัดว่าคุ้มอยู่นะ 800 แต้มนะครับ ต่อไปเจอลาด คุ้มครับ610 แต้มตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็ กำลังจะทำรีวิวอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ วิตินยานะครับ ตัวนี้ เอาไว้ดีเลยนะครับ 3 ดาว แล้วก็ เท้า 35 ด้วยนะ เอาไปตรงนั้นแหละนะครับ ต่อไปเชฟเชนโก้นะครับ ไว้กับวิตินยาเลยครับ มันก็จะเร็วก็ไม่เร็วอ่ะนะ จะแข็งก็ไม่แข็ง นะครับ skill 4 ดาว เท้า 45 นะครับ เฉยๆนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า ไปตัวอื่นดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับ บาโคล่านะครับ ให้ เฉยๆนะครับ ก็น่าลองนะ ใครอยากลองนะครับ เร็วอยู่นะครับ แต่พลังงานน้อย นะ เฮ้ย ผมว่าให้ไป B เลยนะครับ stat น่าใช้เหมือนกันนะ น่าลองเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ คริอุสนะครับ ตัวนี้ ไม่นะครับ ไม่น่าสนใจนะครับ3ดาวปีก3ดาว มีใครใช้อยู่ไหม ต่อไปนะครับ เดวิดนะครับให้เป็น นี่นะครับ C นะครับ มันเป็น กองหน้า3ดาว นะแต่ว่า เท้า55มีความเร็ว skill ติดตัวเป็นตอกด้วยนะ ให้เป็น C เพราะว่า เผื่อใครอยากลองนะครับ tier C นี่คือเป็น tier เฉพาะทางนะครับถ้าเข้ามือก็อาจจะเก่งนะครับ ต่อไปนะครับ ตูราม คุ้มครับ แบ็คขวาตัวจบนะครับ แต่ความเร็วอาจจะ นิดนึงนะแต่ตัวมันใหญ่นะครับแข็งนะครับเบียดได้ ต่อไปดอนครับ โคตรโกครับไม่ต้องคิดเยอะครับ ต่อไปเดมเบเล่ครับ อ่ะให้คุ้มนะครับ2เท้านะครับ5ดาว เร็วนะครับ เก่งครับตัวนี้แต่ว่าพลังงานจะหมดไวนิดนึง นะ ต่อไปครับ เจ้าเนเวสครับอยู่กับเดมเบเล่เลยครับ500แต้มนะครับ มาควินยอสนะครับ คุ้มครับ107 400แต้ม450แต้มนะครับ มีพลังแฝงมงด้วย นะ ต่อไปลาบิโอครับ ลาบิโอไปเลยครับ กองกลางเท้า53กองกลางเท้า53 3ดาว เอาไว้ตรงนี้แหละครับ หอยเบียร์ อ่ะนี่ อยู่กับลาบิโอนี่แหละ ต่อไปนะครับ เชอร์กี้ ผมว่าตัวนี้น่าสนใจมากเลยนะ200แต้มเนี่ยมองไปทางคุ้มได้เลยนะครับ ให้น่าสนใจแล้วกันนะ5ดาวเท้า55นะครับ work rate สูงต่ำ โอ้ยตัวนี้น่าลองนะครับ ต่อไปครับไป week ที่2กันนะครับ พรีเมียร์ลีก เริ่มที่กุลลิตไป ไม่ต้องคิดเยอะครับ meta อยู่แล้วครับตัวนี้ ต่อไปแบ็คแฮมครับ ตำแหน่งเฉพาะไปหน่อยนะครับถ้าเป็น CM เนี่ยน่าสนใจนะ ต่อไปนะครับอีซักผมให้อยู่ A นะครับ 1,000 แต้มอ่ะ เพิ่มอีก250ได้ บาสเทนนะครับ แล้วก็อีซักมันหมดไวอ่ะ นะ ต่อไปนะครับ ลามิเลส คุ้มครับ650แต้มนะครับ ต่อไป ฟันไดคุ้มครับ800แต้ม นะ ไลส์ เหรอ ไลส์ผมให้ น่าลองนะ ต่อไปครับ นี่แหละ น่าสนใจนะครับ300แต้มเองนะครับ แต่ว่ามันความเร็วมัน100เดียวอะ น่าจะ เหนื่อยหน่อย นะ ต่อไปครับ ซาก้าผมให้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เท้าเป็น54นะ ความเร็วโอ้แต่ไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่นะครับ ก็ตามนั้นแค่300แต้มนะครับใครสนใจก็ น่าลองนะ ต่อไปครับ เคอร์เคสนะครับ ให้ A นะครับ คุ้ม แบ็กซ้ายความเร็ว120นะครับ มีพลังแฝง tackle ด้วย นะ ต่อไปครับ แมคคาลิสเตอร์นะครับ สุดท้ายเลยนะครับ เท้า35 skill 3ดาว ต่อไปนะครับ แคซินโย ให้ คุ้มละกัน มัน ผมไม่ค่อยชอบตัวแบบ ปีกขวาเท้าขวาผมชอบตัดในมากกว่านะครับ ถึงแม้มันจะยิง2เท้าได้ดีก็เถอะ แล้วก็ใช้ไป 1,250 แต้มด้วยนะแต้มเยอะเหมือนกันนะครับ ต่อไปซาร่านะครับ คุ้มครับ A ครับ ก็ไม่ต้องพูดเยอะเนาะจีอยู่แล้วนะครับซาร่า ต่อไปครับ ดาวกิตนะครับ คุ้ม เท้า55นะครับเร็ว เป็นสายตัวเล็กสายคล่องนะครับ650แต้มเองนะประเด็นนะถูกมากนะครับตัวนี้ ต่อไปดีอาร์สนะครับ ไม่คุ้มครับ650แต้มเหมือนกันนะครับเร็วเร็วมากนะครับเท้า45นะครับ ต่อไปครับกาเบรียลนะครับ ให้ดีแล้วกัน เฮ้ยแต่มัน300แต้มนะ เอาไว้นี่แล้วกันนะครับ น่าสนใจนะครับ ต่อไปเทนนะครับ เทนผมให้อย่างอยู่ดีนะครับ แบ็ค วิ่ง113นี่ถือว่าช้าแล้วนะยุคนี้นะครับ ต่อไปครับ คุณย่านะครับ คุณย่าให้ ดีแล้วกันนะครับ น่าสนใจนะ ความเร็วดีนะครับรูปร่างใช้ได้เท้า 4-5 นะครับพลังงาน4ต่อครึ่งด้วยนะ น่าลองครับกับ300แต้ม ต่อไปครับ กราเฟนแบกนะครับเท้า 4-5 ให้เฉพาะทางแล้วกันเพื่อคนชอบนะครับ พลังงานมัน4ดาวอาจจะหมดไวนิดนึงนะครับ CM สุดท้ายครับซาลิบาผมให้คุ้มนะครับ600แต้มเองนะ ใช้น้อยกว่าฟันไดอีกนะครับ2ตัวนี้ปกติมันจะ ไล่ๆกันนะครับจะใช้น้อยกันกว่ากันนิดหน่อย แต่นี่น้อยกว่า200แต้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะจัดแบบให้มันแบบ คุ้มสุดเงี้ยนะอ่ะ ผมให้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเลี้ยงก่อน อิซากอ อีซักใช้1,000แต้มเลยนะ เอาเวลาไว้ก่อน นะครับ1,000แต้มเอาเชซินโยเข้ามา ลักกิตนะครับลักกิตนี้ให้ ต้นๆเลยนะ เดี๋ยวนะ ประมาณนี้นะครับ เดมเบเล่ นี่ไหม คือไอเนี่ยมันต้องเทียบกันนะเห็นไหม มัน ไอ้ดอนคิดอะ ใช้610อีซักใช้1,000อะ ต้องถอยมานะครับ ค่อนข้างใช้เยอะสายฟรีน่าจะ ต้องคิดหนักนิดนึงนะครับเพราะว่า กว่าจะเก็บแต้มครบนะครับ ดิอาส ประมาณนี้นะครับ โอ้ยลัน ประมาณนี้แหละ ครับ ซาร่าให้อยู่ดิอาสนะครับ ลามิเรสใช้แต้มน้อยนะครับอยู่นี่ เจอหลาดสมมุติว่าใครเล่น กลางของตัว มันต้องเป็นกุลิตตัวนึงแล้วใช่ไหม อีกตัวจะเป็นเจอหลาดเหรอ ไม่ ผมใช้ซีดาน ถ้าผมจะแลกผมแลกกุลิตมาคู่ซีดานดีกว่า นะครับ ก็ ตึ๊ดๆประมาณนี้ฟันได้ใช้แต้มเยอะไปนิดนึงนะครับ ผมให้ซาลิบา ดูกับฟันได้ประมาณนี้ สำหรับ tier A นะครับ ส่วน tier B อยู่หน้าสุด นะ ไลส์ ซาก้าตัวนี้น่าสนใจนะ นี่แล้วกัน นะครับ คุณย่า ให้ประมาณนี้ อันนี้ก็ เบคแฮมแล้วกัน สองตัวนี้น่าลองนะครับอันนี้ใครแฟนลิเวอร์พูลก็น่าไม่น่าพลาดนะครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องจัดหรอกครับ อยากแลกก็แลกอยากใช้ก็ใช้นะครับ tier D ก็ประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงตัวไหนควรจะอยู่ rank ไหนหรือใครได้ลองตัวไหนบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับนี่ความเห็นของผมคนเดียวนะ ดูจาก stat เทียบกับแต้มความคุ้มค่าในการแลกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ใครถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ